อายดาขามาอ่ะเริ่มกันค่ะเริ่มกันไหมพร้อมไหมคะ
ร่วม ร่วมงานวันนี้หน่อยเป็นไงบ้างครับ
เรื่องงานแบบอ่า
ก็วันนี้มาเปิดตัวเนอะกับผลิตภัณฑ์ใหม่เลยค่ะของมิลเล่เป็น
อืม
product ของ Line Skin Care ค่ะซึ่งหนูก็ได้ทดลองใช้แล้ว
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าแบบหน้าใสขึ้นดีขึ้นมากๆ ขอบคุณที่ลูกค้าเชิญหนูมานะคะ
เออ เออ
ที่จริงที่จริงการทดลองหมอเขาได้ทดลองใช้จริงๆ แล้วผลิตภัณฑ์มันตอบโจทย์ชีวิตยังไงอ่ะน้องยา
อืมตอบโจทย์ค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนแต่งหน้าทุกวันเลยอ่ะช่วงนี้ก็จะออกงานเยอะหน่อยใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
ผิวมันจะค่อนข้างแบบแห้ง
อ่า
แล้วพอใช้ product เขาอ่ะจะรู้สึกได้ว่าผิวมันชุ่มชื้นขึ้น
อืม
แล้วมันจะมีแบบเขาเรียกว่ารอยแห้งแล้วมันจะมีริ้วรอยเล็กๆอะค่ะ มันก็ตื้นขึ้น
อ่า
อ่าที่จริงแล้ว
มันขายของเลยอ่ะ
ตัวยะดาเองมีความมีมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองไงอ่ะเพราะเราทำงานหนักพอสมควรเหมือนกันนะเออเคล็ดลับความสวยของเราเนี่ย
แล้วความสวยค่ะ ก็เอ่อนอนวันละแปดแก้ว
ไป
เออแปดแก้วแปดแปด
อ๋อไอ้น้ำแปดชั่วโมง
น้ำกินน้ำค่ะ
แก้วกินน้ำแปด
อ๋อกินน้ำ
กินน้ำค่ะแต่ถ้านอน
ชั่วโมง
อ๋อ
ต้องแปดชั่วโมงค่ะ นอนละแปดแก้วนอนวันละแปดแก้วนี่คือ อืมเหมือนหมอ
เล่นมุกปกติก็ดูแลตัวเองโดยการที่ดื่มน้ำเยอะๆค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าผิวอะพอเราเจออากาศประเทศไทยแล้วเราโดนแดดเยอะมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กินน้ำก็ช่วยได้มากๆค่ะ หาคุณหมอคุณหมอก็ช่วยนะคะ
เออเอาเอาฝากมิลเล่หน่อยดิยะดา
เออ
ค่ะก็ฝากกับผลิตภัณฑ์แล้วก็ Product ของมิลเล่ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย จะบอกว่าวัยรุ่นอย่างพวกเราเนี่ยจำเป็นต้องดูแลตั้งแต่อายุเท่านี้เลยค่ะ จะได้แบบสวยแล้วก็อ่อนเยาว์ในระยะยาวนะคะ
อืมโอเคช่วงนี้
อ่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วง
วิ่งงาน
golden golden hour ของยดาเหมือนกัน
อืม
เมื่อเช้าหนูนั่งมอเตอร์ไซค์ไปอีเวนต์
เอ
เออเห็นไหม
อ ไม่ละ
เอ่อกกำลังฮอตมาก
ฮอส
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นไง
คือวันเนี้ยเป็นวันที่วันศุกร์
อ่า
รถติดแล้วก็ฝนตก
อืม อ่า
หนูก็แบบไปแบบกลัวจะไป late จริงๆเงี้ยค่ะ ก็เลยคุณแม่ก็เปิดประตูให้หนูแล้วยัดเงินสดใส่มือ แล้วก็บอกว่าไปหารถเอาข้างหน้าเลย
เอาขนาดนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ หนูนั่งมอเตอร์ไซค์ตื่นเต้นค่ะ กลัวหล่น กลัวหล่นด้วยค่ะ แต่ว่าปลอดภัยค่ะหนูปลอดภัยดี แล้วก็ผมที่เซ็ตไว้เมื่อเช้าฟูแบบฟูมากค่ะ
พี่พี่วินเขาจำได้ไหมว่าเป็นเรา
ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าถ้าเขาจำได้เขาจะลดให้หนูไหมคะ
เอ้า
เออก็ก็บอกเขาไงว่าเออตรงส่วนลด
เราต้องบอกเขาหรือเปล่า
ต้องแนะนำตัวเหรอคะ
อะไรอ่ะใช
เออ
่
เดี๋ยวช่วงนี้วิ่งวันหนึ่งวิ่งกี่งานเนี่ยช่วงเนี้ย
เนี่ยเออ
ค่ะ
วันหนึ่งวิ่งกี่งาน
ช่วงวันวันนี้คือออกงานอีเวนต์เยอะมากช่วงนี้ออกกัน
เออ
วันนี้สองงาน
แบบติดติดๆ เออ
เออ
เป็นไงกับการทำงานจะต้องออกงานติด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 กันทุกวันแทบไม่มีเวลาพักอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจอยากให้ลูกค้าจ้างอีกเยอะ ๆ ค่ะ
เออ
พรีเซนเตอร์ก็เข้าได้เลยค่ะ
ดูเหมือนร้อนเงินนะช่วงนี้
ฮะ
ช่วงนี้ดูเหมือนร้อนเงิน
ทำงานเหมือนร้อนเงิน
ช่วยกันขายหน่อยสิ
ไม่เก็บเงินเก็บเงินไว้
ทำไม
เก็บเงินไปทำอะไร
ทำอะไรอะไร
อ่า
มีแผน
เออ
อยากกับเงินทำอะไรกับเงินทำอะไรจะทำงานเหมือนร้อยเงินขนาดนี้
ทำอะไรไหมยดา เออ
ไม่ก็คือเราก็กำลังแบบอาจให้ที่บ้านอยู่ค่ะกำลังอยากจะปิดบ้านปิดรถค่ะ
อ
อืยากปิดเร็ว
ม อ่า เอ็นดู แต่ว่าเราเองก็
กับกับกับกระแสที่กับที่กระแสที่กำลังฮิตมาตอนนี้ยดาตั้งรับทันไหมเอาจริงๆลูก
เออ เหมือนทั้งงานอีวงอีเวนต์ก็คือวิ่งเข้ารัวๆเลยอ่ะ
ๆก็ช่วงนี้หนูคอแข็งๆหน่อยใครเรียกไม่ค่อยหัน
เออ
แค่เรียกไม่แค่หัน
ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
ยังเข้าได้อีก
ยังเข้าได้อีกเรื่อยๆค่ะ ยังได้เรื่อย ๆ เลย
เออความรู้สึกของเราเป็นไงบ้างอ่ะพอเห็นว่าเอาพอถึงจุดหนึ่งที่เราต้องมาทำงานเยอะขนาดนี้แล้วแบบเออกระแสชื่นชมเราก็มาถาโถมมาอย่างอย่างเราพอสมควร
หนูจะบอกว่างานที่หนูออกแบบตอนเนี้ยค่ะ แบบอีเวนต์หรือถ่ายโฆษณาค่ะ สบายมาก เพราะหนูออกกองแบบกองถ่ายมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ แล้วอันนั้นคืองานแบบเหนื่อยกว่านี้มากๆค่ะ งานนี้สำหรับหนูก็เลยสบายเลย
อ่า
มีแค่หนูต้องแบบไปสู้ชีวิตกับการจราจรนิดนึงค่ะ
อ่า เห็น
ภูมิใจกับมันไหมกับสิ่งที่เราพยายามเฝ้าทำมาตลอดถึงวันนี้มันมันเห็นผลสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว
โอ้ภูมิใจมากค่ะ นี่ถ้านับเป็นปีจริงๆก็คือ 10 กว่าปีแล้ว 10ถึง 11 ปีแล้วที่อยู่ในวงการมาแล้วก็การเดินทางของหนูมันนานมากๆอะค่ะ ซึ่งพอวันนี้มันมาถึงก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอย
อืม
คุณแม่หนูภูมิใจที่สุด
อืม ทีเดียว
ยากไหมอ่ะพอพอมาถึงจุดนี้แล้วจริงๆ
เออเออ เออ
ยากมากค่ะ
การ
ยากมากไม่ง่ายเลยแบบหลายคนอาจจะได้เห็นในมุมที่มันประสบความสำเร็จแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังก่อนที่มันจะสำเร็จนะคะมันผ่านอุปสรรคเยอะแยะแบบหลายอย่างมาก ซึ่งหนูก็สู้ชีวิตพอสมควรค่ะชีวิตก็สู้หนูกลับสู้กันไปสู้กันมา
อ่า
เออ
อ่า
เออมีเหนื่อยบ้างไหมวันเจอเราสู้ชีวิตชีวิตสู้กลับขนาดเนี้ย
เออ
เหนื่อยค่ะเหนื่อยแต่ว่าไม่เป็นไร
อ่า
เพราะว่า
เออ
เห็นเงินในบัญชีมันขึ้นแล้วหนูสบายใจ
อ่า
เออ
เออแต่ลูก pre-debut debut เราก็คือมาหมดทุกทางเหมือนกันนะ
อะไรนะคะ
เริ่มตั้งแต่ตัวน้อยๆเลยอ่ะ pre-debut เราที่เราหลายๆคนขุดมาค่อนข้างเยอะเลย
อ๋อ เรียกว่าเจอกับคนในวงการแทบจะทุกคนเลย
อืม
เพราะว่าเหมือนเราเริ่มต้นมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วพี่ๆแต่ละคนเขาก็แบบเอามาเจอกับเรามาจอยกัน
อ่า
อืม
นิดหน่อยค่ะ แต่ก็เยอะอยู่
เอออย่างการเลือกการทำงานของยาดาต่อไปในอนาคตเนี่ยเราจะเลือกงานยังไงเลย
เออ
ของหนูก็คือ
เพราะว่าเราแบบว่า เออ
ถ้าเป็นเรื่องบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะเริ่มเริ่มดูบทที่เรารู้สึกว่ามันแบบอยากให้เราทำงานแล้วเราสนุกแบบมีไฟอยากที่จะทำงานอย่างเงี้ยค่ะอย่างบทไหนที่เรารู้สึกว่าแบบ
อืม
เราอาจจะเคยแบบเล่นมาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอาจจะยังแบบยังไม่รับอะไรอย่างเงี้ย
มีเข้ามาเยอะไหมยาดาเออมีคนเสนอยื่นบทมาให้เราเยอะไหมแบบว่า
เออ
เยอะค่ะเยอะ
โอ้ช่วงนี้เออ
อืม
ส่วนมากเป็นภาพยนตร์ค่ะ
อ่า
อ่าเราจะมาสายภาพยนตร์ไหมงานละงานละครจะจะรับไหมเอาจริง
รับค่ะ เพราะว่าแฟนๆอยากดูละครอยู่
ๆเออมีบทไหนที่อยากเล่นเป็นพิเศษไหมสำหรับยาดา
อืม
อยากเล่นบทเป็นน้อง เป็นน้องตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก คนเห็นหนูในบทแบบโหดๆเยอะ
บทเออใช่
เออ เออเออ
มาก ยังไม่เคยเห็นในมุมที่หนูเป็นน้องตัวจิ๋วๆอะค่ะ
อ่า
เป็นอืม
ยังค่ะ
อ่า
อ่ะเสนอขายได้เลย
มีแต่บทโหดๆ
อ่าอ่า
girl love มีคู่จิ้นได้ไหม
ฮะ
girl love ของเธอ มัน
girl love เนี่ยมีคู่จิ้นได้ไหม
เขามันก็แรงอยู่นะเคมี
เออ
เหรอ
เธอเคใจเธอก็แรง
เคมีสาธารณะเหรอ
เออเออเคมีเออเคมีสาธารณะอยู่เออ
เออเคมีเธอก็แรงอยู่นะ ยาแบมก็ยังอยู่
สนใจไหมถ้าเกิดว่ามี girl love ติดต่อมาอะไรเงี้ย
เออ
เป็นยูริเหรอคะ
เอาเป็นยูริใช่
เออ
เพราะที่กระแสกำลังมาด้วยช่วงนี้
อืม
ไม่ติดเลยรับได้
เออ
ก็มีติดต่อมาบ้างแล้วค่ะ
เออ
เอาจริงเหรอติดต่อมาบ้างแล้ว
ใช่ มีบ้างแล้ว
พิจารณายังไงอะ
ฮะ
พิจารณายังไงคะ
เราคิดเออเราคิดยังไงกับที่เขาติดต่อมา
ก็ ดูบทก่อน
อ่า
อ่า
ติดต่อมาสองที่
อ่า
อ๋อ
มีโอกาสไหมมีโอกาสไหม
มีโอกาสจะได้เห็นยดาไหม
ยังไม่เห็นบทเลย
อ่า
อ๋อ แต่เขามีมีคุณติดต่อมาแล้ว
ใช่ค่ะแต่ถ้ามีโอกาสรับแน่นอนค่ะ
อืม
อยากเล่น
อ่า ถามถึงธุรกิจเรามั่งดีกว่า ที่เราเปิด อ่ะมันเริ่มจากอะไร
ดาวเรื่องธุรกิจ
ธุรกิจเราเครื่องประดงเครื่องเครื่องประดงประดับ
ช่วยน้องขายของอีกแล้วเหรอ
อ่ะเราช่วยเธอขายของเต็มที่
ใช่ เก่งมาก น่ารักที่สุด
อ่ะไป
มันจะสัมภาษณ์คู่อยู่แล้วในฝันก็อย่างมัน
ค่ะ จะเข้ามาอยู่กับหนูแล้ว
จะเข้ามาเข้าในเฟรมอยู่แล้ว
เดี๋ยวช่วยขาย
เออ
แม่น่าจะปุ๋ยเคมีอะค่ะยูเรีย
หนูมีร้าน หนูมีร้าน ชื่อร้านว่า Today Miss You ค่ะ เป็นร้านแบบขาย accessory น่ารักน่ารัก ส่วนมากก็เป็นแฟนๆ หนูนี่แหละค่ะที่มาช่วยกันอุดหนุน เพราะว่ามันจะมีของแบบกระจุกกระจิกอย่างเช่นแบบสายห้อยโทรศัพท์ แล้วก็เสื้อหมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงนี้อะช่วงนี้ขายยอดออเดอร์สูงขึ้นไหมฮะ
สูงขึ้นค่ะขอบคุณนะคะ
อ่า
เลย
ว่าเราเป็นคนที่แบบว่าใกล้ชิดกับแฟนคลับแล้วก็ตามใจแฟนๆมากเหมือนกันเนาะ
หนูเริ่มรู้สึกว่าแฟนคลับเขาจะรำคาญหนูหรือเปล่า <laughs> เพราะหนูอะเหมือนแบบว่าเราทำงานแต่เด็กใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไม่ค่อยมีเพื่อน พอเราเจอคนที่เขาแบบอยากมาเล่นกับเราหนูจะดีใจมากค่ะ เราจะวิ่งเข้าหาพวกเขา
แรกๆแฟนๆตกใจอยู่เหมือนกันนะที่เราเข้ามา
ใช่ค่ะ ตอนนี้ชินแล้ว
อ่ะฝากฝากฝาก
เอาฝาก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 
ฝากฝากผลงานของยดากันนิดเนี่ย
ฝากผลงาน ก็ฝากด้วยนะคะกับซีรีส์สืบสันดานนะคะ on air ทาง Netflix คือถ้าใครไม่ดูเนี่ย
ไม่ต้องไม่พลาดแน่
มันไม่ได้แล้วค่ะ คือต้องดูแล้วตอนนี้คือห้ามพลาดเลย เพราะว่าเขาคุยกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ
ผลงานอย่างอื่นมีอีกไหมคะยดา
ฮะ ผลงานอย่างอื่นก็ก็ใครที่เป็นสายละครนะคะ รอติดตามผลงานละครหนูก็รอนิดนึงนะคะ ปีนี้จะมีถ่ายทำค่ะ แล้วก็สิ้นปีนี้มีภาพยนตร์ค่ะ จะได้ดูกันในโรงภาพยนตร์นะคะ
อ่าโอเคขอบคุณค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเสิร์ชค่ะลูกถ่ายรูปไป